สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะทำให้ทุกตัวสวรรค์ในบ้านของผม เป็นตัวเลเวล max กันนะครับ ส่วนชั้นแรกเลเวล max กันหมดแล้วนะครับ ราคาก็จะขึ้นอย่างรวดเร็ว แล้วตอนนี้การทำเงินของผมก็ใกล้1 XX เข้ายิ่งขึ้นแล้ว เดี๋ยวผมเอาตัวขุดขุดขุดก่อนนะ เอ๊ะ มีตัวบอลด้วย คิดดู ตัวบอลเนี่ยผมชอบที่สุดแล้ว แล้วก็ noob 2ตัวเลเวล max นะครับ noob 2เลเวล max แล้วก็หา noob อีกตัว โอเค ได้แล้ว ลงมาเติมมึก
ตกแบบไม่คาดคิด
เดี๋ยวเราไปเอาเงินจากข้างบนดูว่าจะได้กี่บาท ตัวฟุตบอลนะ ซื้อขึ้นเร็วมาก จะบอกว่าถ้าได้ถึง2 นาทีผมจะไปนะครับ ถ้าไปตอน4 นาทีผมต้องรอ มันน่าเบื่อ แต่ถ้าพูดเรื่องเสียเวลา อันนี้ ผมไม่เป็นนะครับ เพราะ speed ผมเยอะกว่ายูทูบเบอร์หลายคนอีกนะครับ เนี่ย ความเร็วของผมก็ 352 นะ เยอะกว่าพี่ IUCC ที่ผมชอบดูอีก ไป เริ่ม โอเค ตัวนี้เลเวล max แล้ว แล้วก็นูบิสนีนี่ตัวต่อไป โอเค นูก็เลเวล max แล้วนะครับ แล้วก็หยิบขึ้นมาเลย แล้วก็วิ่ง ค้างค้างค้าง 2 นาทีแล้ว ผมไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยมา จืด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  2 นาที จืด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  เอ้ย สึนามิงูเหรอ มีแบบนี้ด้วย ต้องมี secret มาอยู่ตรงนี้ อย่าตีผมเลยครับพี่ เอาไอ้สัสวิ่งเร็วเกินนะครับ เป็นไงวิ่งเร็วกว่า มีคอยก็ไม่ช่วยนะครับได้เสีย Robux เลย ผมไม่เล่นเสีย Robux ไปไปไป secret มาอีกไปอยู่ตรง ไปไปไป100 QI หนา100 QS น้อย เฮ้ย จะตีแต่เพื่อนไม่ได้นะเว้ย ลืมเอา shift lock ออกนะ ถ้าไม่เอา shift lock ออกนี่บอกเลย มึงสวยแน่นอน เพื่อนตีอ่ะกระเด็นขึ้นง่ายมาก
มึงไปก่อนเลยเพื่อน
ไปแล้วไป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 ทัน100%เอ้าไอ้ลาดอะไรวะโกงขี้โกงขี้โกงโกงอุ้ยไม่ตายไม่ตายเยสเคไม่ตายครับพี่
ไปก่อนเลยพี่
เอา shift lock ออกแล้ว bye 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 อะไรวะลงหลุมไปแล้วเนี่ยอีกครึ่งนาทีนี่เนี่ย
แม่ง
คุณรู้บอกว่า ไปไปไปเหลือเวลาไม่มาก ไอกระจอกเอ้ย ทุกคนสามารถเรียกผมว่ากระจอกได้เลยครับ กระจอกที่สามารถรอดผ่านสึนามิได้2รอบ เดี๋ยวรอที่ตรงนี้เดี๋ยว เอานี้ไปทุบมันเลยนะ เฮ้ยอย่าปิดแป๊บนึงจบ ไอ้สัตว์ไม่สนใจแล้ว เอาลูปีซานีนี่ มึงอย่าดักดีว่า มึงอยากได้นูปีซานีนี่มากเกินไปเหรอวะ นี่แน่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  ประมาณ6 นาที เอาให้7 นาทีเลย 10 51 52 53 54 55 56 57 58 59 6 7 เอ้าทำไมมันไม่ใช่ตัวขุดขุดขุดอ่ะ ให้กูดูหรอก แต่อย่างน้อยก็เลเวล max นะครับ จอมจอมจอมกูเต็มบ้านเลยครับ ตอนนี้ก็เลเวล max ประมาณ13ตัว นี่ ต่อไปก็ต้องตัวนี้เอาที่ปิดท็อปปี้2ตัว เอ้ยอย่างแรกเอาสถานะก่อน สถานะครับพี่เอาใส่นี้เลย และตอนนี้ใกล้ ได้ทำเงิน1 XX แล้วนะครับ นี่ดูจากข้างบนหัวผมนะ เรื่องไงต่อ อยากทำเองลืม พี่ครับพี่ครับขอหน่อยครับ เอามาใส่ให้ผมเลยครับทำไมไม่ไปไปไหนวะนี่เอ้ย เอ้ย นี่ แล้วเราก็ได้เป็น ตัวนี้ครับพี่พี่พี่ขอหน่อยครับพี่ขอหน่อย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 ขอด้วยขอด้วยขอด้วย ทำไมพี่แกไม่ใส่วะ น้อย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 121เองอะ เฮ้ย ติ้ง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 กงกง พี่แกหาได้ไงวะ พี่ครับพี่หาได้ไงเนี่ย เอา เอา พี่ครับผมจะเพิ่มเสียง อะไรวะพอถูกแล้วมันหายทันที อ๋อ ผมก็แค่ต้องเพิ่มเสียงและเสียงมา ใครที่ไม่อยากฟังเสียงปิดไปซะแล้วคุณจะได้ ไม่มึนหัว นี่ ผมกลัวเสียตัวนี้นะครับ เอ้าทำไมวางไม่ได้ เอ้า ทำไมวางไม่ได้ เกมบั๊ก เดี๋ยว ไม่ได้ปิดเลย โอเคกลับมาแล้วกลับมาแล้ว โอเค กลับมาแล้วเกมค้างไปหลายนาทีมากเลยพี่
โอ้ยอยากได้ อยากได้ยังไงพี่ อยากได้เลย
อะไรวะ ผมลืมว่าผมไม่ได้อายุมาก
กูเติม Robux มากูเสียไปเลย
ผมกลัวเสียตัวนี้นะครับ ก็เลยให้เครื่องผมให้ถึง7 นาทีก่อนแล้วค่อย บ้านนี้ต้องเลเวล max เท่านั้น ให้ถึง7 นาทีแล้ว7 นาทีก็ประมาณ
กากจังเลยครับพี่กาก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 มากเลยกากกาก
กาก กาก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  ไม่รอแล้ว3 นาทีครึ่งก็ยอมด้วย
กากเหมือนกันนะพี่
เฮ้ยก็ได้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 ขอหน่อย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  โอเค เดี๋ยวระหว่างนี้ โอ้ UFO ว่าสงสัยน่าจะ สองตัวเลยนะ ถ้าพระเจ้าโผล่ในอีเวนต์ UFO ไม่ได้เลยพระเจ้าใน UFO มัน10 นาที แต่พระเจ้า8 นาทีมันไม่น่าทัน แต่ถ้าพระเจ้า10 นาทีแต่ UFO 8 นาทีนี่ทัน ทันสองตัว1 นาทีกูก็ยอมไว้กูไม่อยากเสียเวลาหนึ่งจากตอนแรกเลเวล111นะ ก็เป็น110ไป
ไม่กาก แล้วทุกคนจะพิมพ์ว่ามันกูไม่เคยกาก
ใช่กูไม่เคยกาก ลงคลิปแรกอะกูกาก แล้วไหนบอกว่าไม่เคยกาก กูก็ไม่รู้ เพราะกูไม่เคยกากจริงๆ ระหว่างนี้ก็ปั๊มเงินไปก่อนนะ เงิน รอ ผมมั่นใจว่าตัวฟุตบอลมันจะให้ตังค์ผมเยอะๆเดี๋ยว ทุกคนครับรออีก170วินะครับ170วิก็1 FP เลยนะ ก็ประมาณ20 FP เลย แต่ผมไปปั๊มตัวอื่นไงมันก็เลยขึ้น20 FP ว้าว1 นาทีครึ่งมาดูกันจาก110เลเวลกลายเป็น111เท่าเดิม ไม่ได้ เอาทำไมมันไม่เด้งอ่ะ ไม่หมูเด้งหมูเด้งอ่ะ ผมไม่เพิ่มแล้วครับผมคิดว่ามันเร็วมากแล้วครับ ถ้ามากเท่านี้นะครับ เอาทำไมเลื่อนไม่ได้ เดี๋ยวได้ลองดูเลื่อนได้ไหม แต่อันดับ น้อยสุดก็5,000อ่ะ ไม่รู้ลงหลุมได้ไหมเนี่ยหรือว่าเขาวิ่งไปฟิวแล้วก็กลับมา โอ้โหมาไปกัน
111จากเลเวล
111ไป เลเวล112ใส่ไม่ไปเหมือนเดิม
ผมอยากวิ่งหนีคุณดามิครับ
แล้วตอนแรกทำไมวิ่งผ่านสึนามิได้วะเฮ้ยเมื่อกี้วิ่งผ่านสึนามิได้ทุกคน นี่ อะไรวะตอนแรกเฮ้ยวิ่งผ่านสึนามิโง่ได้เมื่อกี้ ทุกคนเห็นไหม เมื่อกี้สึนามิสีฟ้าผ่านผมไปมันไม่ตาย คิดดู มา112กลายเป็น111แม่งก็อยากได้กูอยู่นั่นแน่ กูรู้ไหมกูรู้ไหมกูทำเองเนี่ย กูไม่ ให้ ทุกคนรู้ไหม ที่ผมได้ตัวสวรรค์มา รู้ว่ามาจาก การที่ผมตั้งใจเล่นเกมสมองเน่านะครับ ผมไม่ได้ตอนแรกที่ผมเกิดนะไม่มีใครช่วยผมเลยไม่ให้ brainrot แต่ของมันน่ะ มันน่าจะให้มีคนให้ brainrot นะ990 QI QD อย่างนี้เริ่ม113กูไม่ให้
ได้อยู่นั่นแหละ
โอ้ ไม่ได้หรอกนะครับ โอ้โห ผมเกิดยังแพ้ครับที่2 QD 2 นาที2 นาทีไปเลยไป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 2 นาทีไปเลยไป ลงหลุมก่อนลงหลุมลงหลุม2 นาทีก็ต้องไปแล้วครับ เดี๋ยวไม่ทัน พี่ครับ2 นาทีหรือ3 นาที2 นาที56 วิครับน้อง ถ้าเห็นตัวข้างหน้าเป็น2 นาทีอะ มึงรีบไปเลยนะ ผมได้สวรรค์เต็มบ้านเพราะผมออกตัวก่อน3 นาทีนะ แต่เดี๋ยวนี้ที่ผมไม่ค่อยได้ตัวสวรรค์เลยก็เพราะว่าผมมัวแต่อยู่แต่ฐาน
ใช่แล้วพี่
เดี๋ยวไป โอ้ยขึ้นเลยขึ้นเลยไปไปไป เอาทำไมไม่ตาย แมปสึนามิครับมีคนปิดแมป เออตายแล้ว <laughs> บ๊ายบายเพื่อน กูได้สวัสดิ์คนเดียว ถ้าเพื่อนมาต้องออก shift lock ถ้ามันบินค้างกด shift lock ได้เลยครับแล้วก็เอา PPT เพื่อนเดี๋ยวสอนวิธี นะครับคือเนี่ย ทำไมเราจะให้อย่างนี้ ไม่ใช่ ก่อนที่ทุกคนไม่ได้เปิดชิปล็อกมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมแล้วทุกคนกดไปสองครั้งจะได้แบบนี้ นั่นแหละได้แล้ว เดี๋ยวใช้งานแล้ว ไม่ใช่ทุกคนไม่ใช่ นี่ขอทุกคนจะเป็นปิดใช้งานแล้วก็เปิดแบบนี้ นี่มัน นี่ ในโทรศัพท์นะครับผมสอนในโทรศัพท์ไม่ได้สอนในคอมนะครับเพราะที่ผมเล่นผมก็เล่นในโทรศัพท์ บ๊ายบายนะครับเดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามช่องมาผมหน่อยนะครับเพราะตอนนี้ช่องผมขาดแคลนผู้ติดตาม ได้เป็นมาสองตัวบายนะครับทุกคน